ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับ วันนี้นะครับก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมการให้อาหารไก่ในตอนเช้านะครับ ตอนนี้ไก่ก็น่าจะหิวพอสมควรนะครับ สังเกตดูจากวิดีโอนะครับ คลิปนี้นะครับผมได้ถ่ายไว้นะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็เลยจะ เอามาถ่ายทอดนะครับ ประสบการณ์การเลี้ยงไก่นะครับ เป็นไก่บ้านนะครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้รับชมพร้อมกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่เวลาประมาณ7 โมงนะครับ7 โมงครึ่ง7 โมงเช้านะครับ ผมก็ มาที่ ฟาร์มไก่นะครับของผมนะครับ ก็ได้เตรียมอาหารนะครับ เป็นให้แบบง่ายๆนะครับ วันนี้พ่อมีภารกิจเร่งด่วนนะครับ ต้องไปที่ทำงานนะครับ ก็เลยให้เป็นข้าวเปลือกนะครับ อันนี้ก็จะให้เลยนะครับ เป็นไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ไก่อายุประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยก็มีผสมบ้างนะครับ ก็อีกสักประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็น่าจะได้จับไปขายนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ตามท้องตลาดนะครับ ก็ถือว่าราคายัง ทรงตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวขุนให้อ้วนกว่านี้นะครับ น่าจะเหมาะ การเลี้ยงไก่บ้านนะครับ หรือว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยต้อง มีความอดทนนะครับ แล้วก็ มีความเอาใจใส่พอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าใครๆจะเลี้ยงได้ง่าย ๆนะครับ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ สภาพอากาศนะครับ หรือว่าที่อยู่อาศัยของไก่ของเรานะครับ ต้อง ดูให้ดีนะครับว่ามีอันตรายนะครับ หรือว่า โรคภัยไข้เจ็บนะครับ เพราะว่าสัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็ล้มป่วยหรือว่าตายได้เหมือนกันนะครับ อาหารนะครับ แหล่งโปรตีนที่สำคัญนะครับ ก็ต้องหาสูตรใหม่ๆนะครับ หาอาหารที่สามารถทำให้ไก่เราเนี่ยเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ที่สูงสุดนะครับ แล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่แล้วก็มีความสนใจนะครับที่ อยากจะทดลองเลี้ยงนะครับ เป็นพันธุ์ไก่บ้านหรือว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็ ผมว่าเป็นอีกอาชีพเสริมหนึ่งนะครับ เป็นอาชีพเสริมที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองทำดูนะครับ ก็ สามารถสร้างรายได้นะครับหักลบกลบรายจ่ายแล้วเนี่ยก็ ยังพอเหลือติดกระเป๋าอยู่บ้างนะครับ ท่านใดสนใจก็ ไปทดลองเลี้ยงดูนะครับ เพราะว่า ตลาดนะครับ ทุกวันนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่จะมีความต้องการสูงนะครับสำหรับไก่บ้านนะครับ แล้วก็ราคานะครับก็พออยู่ได้นะครับ ถึงอาจจะไม่สูงมากแต่ ก็ทำให้อาชีพเกษตรกรหรือว่าอาชีพเสริมเนี่ยนะครับ สามารถพออยู่ได้นะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ การให้อาหารในยามเช้านะครับ ก็ มองอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นอาชีพที่มีความอิสระครับ แล้วก็มีความสุข นะครับ ตื่นเช้ามาใช้เวลาที่เราว่างอยู่เนี่ย นะครับ ก็สามารถ สร้างรายได้เสริมให้พวกเรานะครับ ถ้าหากสนใจนะครับที่จะ ต้องการ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่นะครับ หรือว่า เป็นลูกไก่นะครับ ที่จะนำไปเลี้ยงหรือว่าไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็ สามารถติดต่อมาทางช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีได้นะครับ ทางช่องของเรานะครับ ก็ พอมีลูกไก่นะครับ หรือว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่จะ นำไปขยายพันธุ์ต่อได้จำนวนหนึ่งนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าสนใจนะครับ ก็ลองสอบถามมาทาง ช่องของผมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ในการทำคลิป สาระดีๆนะครับ วิถีพอเพียงแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ